สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพง สู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามแลงๆพี่น้องมื้อนี้ พาพี่พาน้อง มาใส่เบ็ดปลาพี่น้องมื้อนี้ ป้องกันพี่น้องป้องกัน เนาะ ขนาดใส่เบ็ด กบเบ็ดปลาก็ยังบ่เว้นพี่น้อง ป้องกันไว้ ป้องกันไว้เนาะ แล้วดีที่สุดพี่น้องเอ้ยบ่ดราม่าเด้อพี่น้องเด้อฮ่าฮ่าฮ่า ไอคลิปนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้อง ไปใส่เบ็ดปลาพี่น้องเด้เหยื่อเฮาเสียบเลยเด้นี่ เสียบมาไว้แล้วจากหลังบ่เนี่ย สองสี่ห้าหกหลัง นี่พี่น้องเสียบขี้กระเดือนพี่น้อง ขี้กระเดือนใส่ ไปเหี้ยซ้ำพี่น้อง โอ้ตูนซ้ำ ตาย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 เหี้ยเบิดเหี้ยเบิดเหี้ยเบิด <laughs> อยากให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าเหี้ยซ้ำ ใส่เดือนพี่น้องใส่เดือนเนี่ย เห็นบ่ ดุยกระดุยกระดุยอยู่เนี่ย อันนี้เขาเสียบแล้วพี่น้องเนี่ย วิธีเสียบเนาะเอ้ยเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งไม้ก่อน นี่พี่น้องนี่ใส่เดือน เฮาเฮาเฮาสิบ่ได้เสียบเบิดโตได้เฮาเสียบน้อยนึงเนี่ย สั้นๆ พอดีก็หมักเบ็ดเนาะหมักเบ็ดเฮากับเบอร์เศร้าพี่น้องเนี่ย เบ็ดปลา คันเบ็ดกบนะสิ เบอร์สิบเจ็ดพี่น้องสิบเจ็ดสิบแปด ไปไปใส่น้ำกันพี่น้อง บรรยากาศยามแรงแรงฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้นฝนตกลิ้น เบ็ดเฮาก็ห้าสิบลังพี่น้องห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดลังบ่ มือน่ะขาดลังหนึ่งต้องใส่ปลาคอใหญ่เอาไป บดดราม่าเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดให้ พี่น้องได้หัวได้ม่วนได้ซื่นซื่อๆ ใส่แมสใส่เบ็ดป่าว่าซั่น <laughs> พี่น้องเอ้ย บดราม่าเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดฮ่าฮ่าหัวหัวม่วนม่วนน้ำกัน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดมื้อนี้ นี่พี่น้องตามล้อมเขาเนี่ยนี่ เขาก็เสียบรถเนี่ยมองได้เป็นแปลน เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวมือเดียว สองมือไหม ยากสิเอาจังได นี่พี่น้องนี่ใส่ลงรถเนี่ย เนี่ย ส่วนหลายคันอยากให้ถือปลาดุกต้องใส่ตำๆพี่น้องเทคนิค ใส่สีตำๆไว้ นี่พี่น้องคำมันหกกะ เอาถางอันนี้ออกพี่น้องถางใบเขาออก ดึงใบเขาออกจักหน่อยเพราะเพื่อว่า ย่านปลาถือกเลยย่าน เพิ่นไปของแล้วย่านเพิ่นลุด ที่ดึงดึงออกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เขาจึงใส่ลงไปแบบนี้ เห็นบ่พี่น้องคันเบ็ดข่อย อ้าวปลาดุกอุ้ย คันอยากเอามากินเด้อปลาดุกเด้อ ตอนนี้เขาก็ใส่เป็นที่เฮียมห้อยพี่น้องใส่แล้วแหละ ใส่แล้วก็สีเลาะยามเบิ้งพี่น้องเอ้ย ขามีปลาถือ เลาะยามแล้วก็เมื่อเฮือนเลยจัง เออเอาโคมมาบัดนี้จะเอาโคมมายาม มันมืดเลย ยามเลาะเบิ้งพี่น้องไป อืมเอาเลยเป็นยังไงแก่เขาป่าถือบ่หรือบ่ถือ เอ้ยปลาลดแหลวพี่น้องปลาลดปลาลดปลาลด อือหือหมานแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวแรกแหกมัน ลดแหลวลดแหลว เดี๋ยวเอาปลดใส่ของก็เด้อพี่น้องเด้อขาตั้งกล้องก็ถือมาแล้วปลาไว้ตั้งแต่ผู้ตั้งแต่ใส่หลังสองหลังแรกผู้ มันแล้วมันแล้ว ใส่กับบริใส่ไก่พี่น้องใส่ตามพายเจ้าของถือแล้วถือแล้วหลังนี่ ใส่ตามไฟเจ้าของ ปลาอย่างเนาะ จะเอ๋โอ้ยปลาตะเพียนหน่อย ปลาเลี้ยงเจ้าของพี่น้องเอ้ย บ่เอาบ่เอาคันเดียวนี่ปลดออกปลดออก ตะเวนกำลังตกดินพี่น้องตอนนี้ จังไดหลังเนี่ย ฮะ อ๋อปลาดุกปลาดุกพี่น้องปลาดุก โอ้โหถึกแล้วถึกแล้ว ถึกแล้วพี่น้องลุกน้อยลุกน้อย ปลามาหลาปีนี้เอ้ยฝนมาหลาปลาก็เลยโตบ่ค่อยใหญ่ เอาเดี๋ยวเอาใส่ของก่อนพี่น้องมือนี้ถือของมานำเด้มือนี้ อืมถืออีกแล้วพี่น้อง อีดุกอีกแล้วอีดุกอีกแล้วอีดุกอีกแล้ว นี่กำลังดีเลยซ้ำเนี่ย ดุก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  เดี๋ยวปลดใส่ของกันเด้อพี่น้องเด้อ มันมา อืมตัดภาพมาอีกที มายามยามกลางคืนเลยพี่น้องบัดนี้ ยามตอนกลางคืนแล้ว เงยหลังนี่ ถือบ่ โอ้ยบ่ถือพี่น้องเอ้ย เหงื่อยังอยู่ ใส่ ถือบ่ตัวนี้หรือบ่ถือ ว้ายหลอนพี่น้องเอ้ย รุ่นรุ่นพี่น้องเอ้ยรุ่นน้ำกัน ถือหรือบ่ถือหลัง โดนแล้วพี่น้องโดนแล้ว ดุกอุ้ยดุกอุ้ย เห็นบ่พี่น้อง อือหือบ่เริ่มเทิม อย่าดิ้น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  อย่าดิ้นนะ โอ้แบบล็อกไว้เลยพี่น้อง เสือกล็อกไว้อย่างดีเลย เดี๋ยวปลดออกก่อนพี่น้องแป๊บนึง นี่พี่น้อง ปลดออกก่อน โอ้ก็ดีขนาด นี่พี่น้องเอาของให้ก่อนกรึบกรึบกับ มันมามันมา มาตอนกลางคืนนะตัวแรกแหกมันพี่น้องเลย ใส่เสียงตุ้มๆอยู่ โอ้โดนแล้วพี่น้องโดนแล้ว ดุกอีดุกฮะคือมาโดนเนี่ยนี่ นี่พี่น้อง หมานบ่พี่น้องหมานบ่ เลอะเทอะเลยคุณ โอ้ดำคือลือเลยพี่น้อง เดี๋ยวปลดเอาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องได้แล้ว เข้าของก่อนพี่น้องกรึบกรึบกับ เอาแล้วพี่น้องหมานอีกแล้วพี่น้องหมานอีกแล้ว กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้องกดไลค์กดแชร์รัวๆ อือหือเริ่มเทิมพี่น้องเลย ตัวใหญ่คือเก้าพี่น้อง นี่ ถือว่าใช้ได้พี่น้องใช้ได้ ว่าขออนุญาตลื่นโปรตีนพี่น้องเนี่ย ถ้าเทียบใส่ดำผ้าผัดดำผ้าใหญ่กว่า เดี๋ยวปลดเอาก่อนพี่น้องแป๊บนึง นี่พี่น้อง ตัวไม้เด้พี่น้องนี่โมเป็นตัวเก่าเด้นี่ มันมามันมาอีหลายนางอย่ามันตัวเก่าอย่าเน่าตัวเดียวมันมามันมาเด้อ โดนอีกแล้วพี่น้องโดนอีกแล้ว ใส่เลยลากเป็ดไปใส่เลย นี่พี่น้อง โอ้ดื้อขนาด ดื้อพี่น้องดื้อ ตัวนี้ดื้อขนาดเลย บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องตัวนี้ ดุกน้อย ส่วนหลายเราก็สิตัดภาพให้เห็นแต่ตอนปลาถืกเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ต้องโฟกัสที่ตอนปลาถืก นี่ถืกอีกแล้วพี่น้อง ยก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 ดูนี่ ดุกดุก ดุกน้อยดุกน้อย นี่พี่น้อง เอาตั้งค่าตั้งกล่องครับพี่น้องเอ้ย โอ้เรียนหลังเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ถือเนี่ย น่วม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  ไอ้ดุกขี้น้อยขี้ดื้อ อ๋อเธอ พอดีดื้อพี่น้องครับเนี่ย โดนอีกแล้วพี่น้องโดนอีกแล้ว น่วมน่วมน่วมอีกแล้ว ดุกอีกแล้วพี่น้องอีดุกอีกแล้ว นี่พี่น้อง เราต้องได้หักเงียงซะก่อนเด้ จับมาแล้วหักเงียงซะก่อนจัง ปลด จังเอาเข้าของพี่น้องเอ้ยถ้า เราเอาเมื่อเฮือนนี่ ย่านแม่บ้านหรือว่าเฒ่าแม่เนาะย่านปักมือเพิ่นเราต้องหักเงียงออกซะก่อน จังเอาเมื่อ ถือเกลียวพี่น้อง ดุกหน่อยดุกหน่อย อึ๊บ เฮิงจึงถือตัวหนึ่งพี่เอ้ย เฮิงจึงถือตัวหนึ่งวะ เสกเบิ่งผลงานกับพี่น้องยามรอบแรกยามรอบแรกเมื่อกี้นี่ ยามรอบแรกพี่น้องเนี่ย โอ้ได้หลายตัวอยู่เลยพี่น้อง รอบแรกนะโอ้หมาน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  รอรุ่นพี่น้องรอบสองนี่จักสิได้เพิ่มจักตัวเนี่ย รอบนี้ก็เบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดตัวพอแล้วพี่น้องเนี่ย เนาะ อ่ะรอรุ่นอีกจักหน่อยอย่างสิไปยามพี่น้องให้ปลามากินอีกสักก่อนจังสิไปยามอีก นั่งอยู่เถียงได้ยินเสียงดิ้นบลาบบลาบพี่น้องเอ้ย ปลายังได้ถือ โอ้ยังบ่ทันได้ไปยามได้พี่น้องนี่โดนแล้วเนี่ย โอ้อีดุกอีดุก ยังบ่ทันได้ไปยามซ้ำหั้งกะนั่งพักผ่อนอยู่เถียง ถืกแล้ว เนี่ยพี่น้อง เสียงดิ้นเบิ่มเบิ่มอยู่ ตัวบ่ได้ใหญ่ดอกแต่ว่า ดิ้นเสียงดัง เดี๋ยวเอาเข้าของกันพี่น้องแป๊บ ตัดภาพมาอีกทีพี่น้อง มาหอดเฮือนแล้ว มานแต่รอบแรกพี่น้องก็ยามก็ได้เนาะ รอบล้ำก็ได้แต่ตัวเดียวซ้ำ ยามยามกลับคืนบ่ได้ซ้ำได้ปลาตัวเดียว นะ มันของกันพี่น้องเอ้ย เฮ้ยดี ปลาดุกล้วนๆพี่น้องเอ้ย ปลาขาวหน่อยตัวเดียว หมดบ่ หมดแล้ว เด้พี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าสิตัวใหญ่กว่าสุดก่อนพี่น้อง สุดก่อนน่ะตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด เบิ่งอย่าติง จักโตอันนี้ ตอนรอบหัวค่ำน่ะได้สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโตพี่น้อง หัวค่ำสามเป็นสิบเอ็ด แม่นบ่สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดโต สิบสองปลาขาว สิบสามปลาลดสิบสี่ปลาเข็งสิบห้าปลาเข็งสิบหกปลาเข็งพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งและปลาเข็ง ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานเลยพี่น้องเนาะ มาลุ้นนำกันพี่น้องบัดบัดยามเช้า ว่าสิ ได้จักโต แจ้งเลยพี่น้อง ตัดภาพมาอีกที แจ้งเป็นที่ห้อยพี่น้องเอ้ย โอ้มืดฟ้าขนาดฝนแต่เช้าแท้มื้อนี่ ไปพยายามไปลุ้นลงเบิ่งพี่น้องรอบเช้า สิมานหรือบ่ ยามมากหลายหลังเลยพี่น้องนี่ สิเครื่องเบ็ดเลยนี่ยังบ่เห็นจักโต รอบเช้านี่ บ่ได้เรื่องพี่น้องเอ้ย หลอนบัด บ่มีตัวถือกเลย หลังนี้เขาเอาแล้วเนี่ย เบิ่งมาเบิ่งหลังนี่เป็นไง ฮะ ไม่ใช่เลยพี่น้องเบ็ดเฮาบาด อ้าว ได้บอลเฮาใส่พี่น้องเนี่ย คือมีอัน ขี้เหงื่ออยู่เอ้าเบ็ดไปทางไหนวะ ตายพี่น้องเลย คือบ่เห็นเลย อ่ะคือว่าเสียบดีอยู่ใด ห้มมาก่อนพี่น้องเลย แล้ว หยังเด้เนาะเอาไป คือปลาเขามุนเลย บ่ อิหยังเนาะเอาไป ปลาถือเบ็ดบ่ แล้วพี่น้องเอ้ย เที่ยวกันคะแนวนี่ เบ็ดหาย จักซีแมนยังเอาไปเลย แล้วกันโลด บ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย จักซีแมนยังเอาไป คือว่าเฮาก็เสียบบักดีๆหนึ่ง ว่าบ่ซีแมนปลาเอาไป เนาะบ่เห็น มาลุ้นหลังไม้ก่อน เสียงยังพอต่ำ โป่งปุ๊กปุ๊กปุ๊กเลยพี่น้องเอ้ย ใช้หลังไหนบ้าง โอ้ถือปลาขาวหน่อย ตัวเดียวนี่บ่ โอ้ยกระปูกินพี่น้องเอ้ย ใส่ตามไฟเจ้าของก็ยังบ่ถือพี่น้องเอ้ย ไปใส่บอนอื่นนี่จักสิซ้ำใด เป็นหยังอันนี้ ฮะคันเบ็ดคือน่วมลงลุ่มบ่ ยังได้พี่น้อง ถือบ่หรือบ่ถือ ปลายังเด้ ปลายังเด้ปลายังเด้โอ้ยปลาตะเพียนพี่น้องเอ้ย เจ้าละดีใจเบิ่นึกว่าปลาข้อ นึกว่าปลาดุก ปลาตะเพียนปลาเลี้ยง ใส่อยู่ฝายอยู่หนองเจ้าของก็บ่ถืกพี่น้องเอ๋ย อึดคักขนาด แม่หลังเหลือสองหลังสุดท้าย นี่บ่ถืกจับ ใช้หลังนี่คือ คือน่วมมาแท้นี่ปลายังถือกันนี่ ฮะ เอามือเอาเบ็ดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องไว้ก่อนเด้อ โอ้ยกล้องเขาสิบ่ปิดบ่นี่ ฮะคันเบ็ดดึงน่วมมาแล้วบ่ ปลาอีหยัง แม่นปลาอยู่ติ โอ้ หวายพี่น้องเอ๋ย ปลาค่อใหญ่ เหลือแต่หัวหุ่นดู อืมกระปูกินมุนบดเบิด ได้แต่วิญญาณ เฮาเราดีใจ ได้แต่วิญญาณโอ้ย รอบเช้านี่บ่หมานพี่น้องเอ้ย ปลาค่อก็ขาดครึ่งกระปูกัดมุนเบิด โอ้ยใครหูนั่นนี่หูมาเดี๋ยวกลางคืนดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้มายามยามเช้าดอก หูเมื่อแต่เมื่อคืน นี่ ปลาตะเพียนกับปลาขาวน้อยตัวหนึงกับกระปูพี่น้องเอ้ย กระปูก็งามโค้งเบลอเบล่าเลยปลาตะเพียนก็เอาพี่น้อง เอาเมื่อ ไว้เนาะ คามือได้บ่มีแนวกิน ใส่ตู้เย็นไว้ จะเอาออกมาปิ้ง จึงได้ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดบักกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮา พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำบายดี